Forwarder หรือว่าทำงานโลจิสติกในฝั่งของเซลล์ครับเป็นตำแหน่งที่ไม่มีเพดานรายได้
อืม อืม
เราอยากได้เงินเดือนมากเท่าไหร่ เราสามารถทำได้มากเท่านั้นเลยครับ
ถ้าเจอปัญหาแล้วมีความคิดเชิงลบหรือ negative
อืม
แน่นอนคุณจะมองว่าปัญหานั้นคืออุปสรรคแล้วก็จะเบื่อในที่สุด
ใช่ ถูกต้อง
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคิดในเชิงบวกเนี่ยเราจะมองปัญหาเป็นการเรียนรู้ปัญหานั้นคือโอกาส
ใช่ คนแบบนี้แหละจะทำงานในวงการโลจิสติกได้สนุกแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะว่ามองปัญหาเป็นโอกาส
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ITBS Podcast นะครับเป็นรายการที่จะพาคุณไปสู่เบื้องหลังการทำงานทางด้านโลจิสติกส์และไปติดตามชีวิตของคนทำงานทางด้านโลจิสติกส์กันนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับผมชินปกรณ์พ้นภัยนะครับเรียกชื่อเล่นง่ายๆนะครับพี่โอมนะครับเป็นวิทยากรประจำสถาบัน ไอ ที บี เอส นี่คือ อี พี แรกของเรานะครับเป็นรายการที่แน่นอนครับได้สาระความรู้ความบันเทิงเป็นการพูดคุยกันอย่างสบายๆกับคนในวงการทางด้านโลจิสติกส์นะครับประเด็นวันนี้ครับที่เราจะพูดคุยกันนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนในวงการนี้เลยนะครับเป็นเรื่องของ soft skill soft skill อะไรครับที่สำคัญนะครับหรือต้องเตรียมพร้อมในการทำงานทางด้านสายงานทางด้านโลจิสติกส์กันแน่นอนครับวันนี้พี่โอมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมามีพี่ฟอร์ดมาด้วยพี่ฟอร์ด Logistic Man ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะคัรับ
คร บ
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่เราทำร่วมกันนะ วันนี้เป็น
ครับ
Logistics X ITBS นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆครับ
อืม
อย่างที่พี่โอมกล่าวไปเนาะ เกี่ยวกับเรื่อง soft skill ครับใครที่สนใจที่จะเข้ามาอยู่ในการทำงานวงการโลจิสติกหรือว่าน้องๆที่เรียนจบแล้วอยากจะทำงานโลจิสติกเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่สำคัญมากเกี่ยวกับ soft skill เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ
รู้หรือไม่ครับประเทศไทยนะครับมีการนำเข้าส่งออกสินค้ามากมายเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศนะครับจะมีธุรกิจหนึ่งที่คอย support เส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ไว้นั่นคือธุรกิจโลจิสติกส์นะครับซึ่งมีมากมายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ธุรกิจโลจิสติกส์นี้ก็จะมีคนที่ทำงานทางด้านสายงานนี้มากมายเลยนะครับต้องมีความรู้มีทักษะในการทำงานนะครับแน่นอนคนเหล่านี้จะต้องเจอกับอะไรยังไงบ้างประสบการณ์อะไรยังไงบ้างหรือ soft skill อะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ฟอร์ด
ครับ
จะมาพูดคุยกับเรานะครับว่าทักษะอะไรที่สำคัญสำหรับคนที่ทำงานทางด้านโลจิสติกส์นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยทาง Logistic Man จากที่ทำช่องทำคอนเทนต์มานะครับก็จะตกใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าคำถามมากับทางเราเยอะมากๆว่าเฮ้ยการนำเข้าส่งออกคืออะไรพี่ครับ
อืม ครับ
การขนส่งสินค้าเนี่ยสินค้าที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันมาจากไหนมันมี
อืม
process เป็นยังไงบ้าง แล้วก็บริษัทชิปปิ้งบริษัทโลจิสติกแบ่งออกเป็นประเภทยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
อืม
แล้วก็อยากจะบอกเบื้องต้นนะครับว่าการที่จะนำสินค้าเข้ามาชิ้นหนึ่งหรือว่าส่งออกสินค้าไปอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีขั้นตอนมีคนคนหนึ่งครับที่สำคัญมากๆนั่นคือคนที่ทำงานโลจิสติกนั่นเอง ฉะนั้นคนกลุ่มนี้แหละครับคือคนที่สำคัญมากๆในการดำเนินธุรกิจต่างๆ แล้วก็ดำเนินเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เติบโตไปมากขึ้น ดังนั้น
อืม
คนที่จะมาทำงานตรงนี้ครับต้องมี soft skill ที่ดีมากๆ และมี mindset ที่ดีมากๆพอสมควรด้วย
อืม
แล้วมันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะวันนี้ถูกไหมครับพี่โอม
ได้ครับได้ครับ
อ่าเขาเรียกว่า soft skill ถูกไหม
ใช่ใช่แต่ก่อนอื่นจะไป
อ่า
soft skill นะครับฟอร์ดเมื่อกี้ฟอร์ดพูดถึงเรื่องธุรกิจชิปปิ้งธุรกิจสายเรืออะไรอย่างเงี้ยอยากอยากให้พูดถึงหน่อยว่าไอ้ธุรกิจชิปปิ้งธุรกิจ
อืมอ่า อ่าอ่า
freight forwarder กับสายเรือหรือสายการบินเขามีความสัมพันธ์กันยังไง
Forwarder อ่า อ่าอ่าอ่าเป็นแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมันแบ่งออกได้หลายประเภทผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
first mile mid mile last mile อ่าถ้าภาพรวมแบบเอ่อ
อืม อืม
supply chain นะครับ first mile เนี่ยก็คือบริษัทที่คล้ายๆอาจแบ่งเป็นบริษัทรถเนาะ
อ่าอ่าครับ
รถหัวลาก รถบรรทุก รถสี่ล้อหกล้อ
อืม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 ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบัน Flash Express หรือว่า
อืม
เอ่อบริษัทที่เป็นรับของจากต้นทางเนาะเขาเรียกว่า first mile
ครับผม
มาที่ mid mile มั่ง mid mile มีใคร
อืม
mid mile ก็จะมีบริษัทโลจิสติกอย่างเช่น freight forwarding นะก็จะมีสายเรือก็เป็น mid mile เพราะว่าอยู่ตรงกลางละคนต้นทางไปรับมาละ
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ถัดไป last mile ก็ส่งไปที่ปลายทาง ก็จะมีคนที่ส่งสินค้าให้เราอย่างรถบรรทุกอะไรเงี้ยเหมือนกันครับ ทีนี้มาแบ่งกัน step คร่าวๆที่เห็นชัดเจนเนาะก็จะมีบริษัทรถ
อืม
บริษัทชิปปิ้งบริษัท freight forwarder บริษัทสายเรือต่างๆ carrier สายการบินไปถึงปลายทางก็จะมี forwarder เหมือนกันมี
สายเรือ ครับ
agent ก็จะมีชิปปิ้งที่ปลายทางเหมือนกันมีรถที่ปลายทางเหมือนกันแล้วก็ส่งของไปที่ปลายทางเห็นไหมครบ
อืม
loop แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ในภาษาของพวกเรามันเหมือนคล้ายๆเป็นการ service คล้ายๆเหมือนแบบ door to door เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
อ่าจากหน้าประตูบ้านของ shipper หรือผู้ส่งออกผู้ขายเนี่ยไปยังหน้าประตูบ้านของผู้ซื้อเนาะอ่า
ใช่ใช่ ครับผม เห็นไหมครับว่าการขนส่งโลจิสติกเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ใครคนใดคนหนึ่ง ใช้หลายปาร์ตี้มากๆ แล้วก็คนที่สำคัญที่สุดในนั้นคือคนที่ทำงานในการขนส่งโลจิสติกนี่แหละไม่ว่าจะเป็นพนักงานเล็กๆน้อยๆตั้งแต่คนขับรถมอเตอร์ไซค์คนขับรถหัวลากไปจนถึงพนักงานที่นั่งอยู่ที่ออฟฟิศคอยประสานงานกับสายเรือหรือว่าสายการบิน
อืม
พนักงานสายเรือสายการบินจนไปถึงปลายทางครับที่เป็นต่างชาติที่ต้องประสานงานกับเราเห็นไหมครับทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเนี่ยใช้คนใช้ manpower ทั้งหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการขนส่งโลจิสติกหรือว่า supply chain ของโลกคืออะไร ไม่ใช่รถไม่ใช่เรือ แต่คือคนครับ ดังนั้นคนเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญคือกำลังสำคัญในการทำงานโลจิสติกที่จะทำให้สินค้านั้น ส่งไปได้อย่าง smooth นั่นเองนะครับ
ตรงเวลาถึงเวลาถูกที่ถูกเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณภาพของบุคลากรในธุรกิจโลจิสติกส์นี่เป็นถือว่าเป็น
อ่าใช่ ใช่ถูกต้องครับ
key success
ถูกต้อง
ได้เลย
ใช่
นะเพราะว่าเหมือนแบบว่าคนหลังบ้านนี่คือ key success ของธุรกิจนี้เลย
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวต้องถามพี่ฟอร์ดอย่างหนึ่งครับว่า
ครับ
soft skill ครับ
อืมอืม
ใช่ไหม soft skill ของคนที่ทำงานทางด้านนี้มีอะไรบ้างพี่ฟอร์ดลองลองลองแบบ
soft skill โอ้มี จริงๆการทำงานโลจิสติกสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ผมจากประสบการณ์เนาะคือความ open mind คือ
Open mind เปิดใจ
อ่าเปิดใจเพราะว่าถ้าเกิดเรามีทัศนคติที่ positive มีความบวกแน่นอนครับการขนส่งโลจิสติกมันมีปัญหาเข้ามาทุกวัน
อ่าอ่า อือฮึครับ
ถ้าเรา close mind หรือว่าเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกแล้วก็ไม่อยากที่จะหา solution ไม่อยากจะหาทางออกเนี่ยมันก็จะไปต่อไม่ได้อ่าดังนั้นคนที่มีความ
โอ้
open มีความคิดบวกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆครับเนี่ยแหละมันจริงๆมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ต้องใช้อะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราอะแค่เราโอเคปัญหามาก็ไม่เป็นไรครับลองดูหาวิธีดีดีกว่าเพื่อที่จะทำให้สินค้านั้นส่งได้
อืม
smooth มากขึ้น
ใช่เราเราผมส่วนตัวผมก็เคยทำงานทางด้านโลจิสติกส์เนาะเราจะรู้เลยว่างานทางด้านโลจิสติกส์เป็นเป็นงานที่เจอกับปัญหาอยู่ตลอดเวลา
อ่าอ่า ครับ
แน่นอนครับอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกถ้าเจอปัญหาแล้วมีความคิด เชิงลบหรือ negative แน่นอนคุณจะมองว่าปัญหานั้นคืออุปสรรคแล้วก็จะเบื่อในที่สุด
อืม ใช่ ถูกต้อง
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคิดในเชิงบวกเนี่ยเราจะมองปัญหาเป็นการเรียนรู้ปัญหานั้นคือโอกาส
ใช่ อ่า
ในการพัฒนาตัวเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ
สำหรับ logistic man เนี่ยมันคือ challenge ครับมันคือความท้าทายครับยิ่งปัญหาเยอะมามากเท่าไหร่เนี่ยโหสนุกมันอ่าใช่
อืม challenge อ๋อ ยิ่งมันยิ่งสนุกยิ่งดีมาดิอะไรเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยแหละครับคนแบบนี้แหละจะทำงานในวงการโลจิสติกได้สนุกแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วครับเพราะว่ามองปัญหาเป็นโอกาสนะครับไม่ใช่มองปัญหาเป็นอุปสรรคเนาะนี่เลย
อืม อีกตัวหนึ่งผมผมถามคุณฟอร์ดนิดนึงแล้วเรื่องของ
ครับ
time management นะเรื่องของการบริหารเวลาเพราะว่าธุรกิจพวกเราเนี่ยจะรู้เลยว่าเราไม่ได้ทำงานแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวละ
อ่า ถูกต้องครับ
เราต้องทำงานกับต่างประเทศด้วยต่างชาติด้วยแล้วต่างชาติแน่นอนครับอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยเวลาต่างกับเราสิบสองชั่วโมง
ต่างชาติใช่ อ่า
อย่างเวลาอย่างเงี้ยเราเราทำรายการกันนะประมาณสิบเอ็ดโมงเขาห้าทุ่ม
ครับ อืม
การบริหารจัดการเรื่องของเวลาของของคนทำงานทางด้านทางด้าน freight forwarder หรือโลจิสติกเนี่ย
ครับ
ต้องต้องบริหารจัดการเวลายังไงบ้าง
ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการขนส่งโลจิสติกมันไม่มีหลับไม่มีวันหยุดสงกรานต์ปีใหม่เราก็ยังต้องทำงานในบางครั้งบางกรณีนะครับดังนั้นการจัดการบริหารเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการจัดการเวลาทำยังไงแน่นอนการทำงานโลจิสติกเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับใครทำงานคนเดียวรับรองว่ายากแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ
ใช่ อือฮึ อืม ครับ
success หรือว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่ดังนั้นการทำงานโลจิสติกต้องมีทีมเวิร์กต้องมี backup หลังบ้าน
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกระจายงานจัดสรรเวลาให้ถูกต้องว่าใครควรทำอะไรตรงไหนตอนไหนยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดเรามีทีมงานที่ดี เราจัดการบริหารเวลาที่ดี
อืมอืม
เรามีการวาง เอส โอ พี ที่ชัดเจน ทุกคนทำตามทุกอย่างที่เรา set up ไว้ เวลามันจะเป๊ะมากครับอย่างที่พี่โอมยกตัวอย่างเราทำงานกับอเมริกา
อืม ครับ
เราทำไง เราต้องตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันไหม ไม่จำเป็นครับ
อืม
แค่เรา set up ส่งอีเมลไปบอกเขาไว้ตั้งแต่ก่อนเลิกงานแล้วเราก็อ่านมาเช็คอีกทีตอนเช้า
อืม
ทำทุกอย่างให้มันเป็น routine แบบนี้ครับ มันก็จะ smooth ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็อาจจะเปิดคอมมาสักนิดนึงห้านาทีสิบนาทีเพื่อดูเพื่อเช็ค แล้วก็คุยกันให้จบ
อืม
แค่นั้นเองครับอาจจะต้องทำงานล่วงเวลานิดๆหน่อยๆไม่ได้ต้องทำงานแบบโอ้ตีสามตีสี่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าต้องจัดการบริหารทำ
อืม
solution ด้วยตัวเองให้จบให้เคลียร์แค่นั้นเอง
มันเหมือนว่างานของพวกเราอะ soft skill อย่างหนึ่งที่คุณฟอร์ดบอกมาเนี่ยนะครับมันเป็นคล้ายๆเหมือนกันต้อง
ครับ
set priority
ถูกต้อง set priority
set ลำดับความสำคัญของงานว่างานอะไรต้องทำก่อนงานอย่างเช่นเวลาอย่างนี้เฮ้ยควรจะต้องทำงานเอเชียกันก่อนเนาะอ่าแล้วงานตอนเย็นๆเดี๋ยวค่อยไปคุยกับยุโรปหรือค่อยไปคุยกับอเมริกาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ถามนิดนึงเอ่อน้องๆหรือบางท่านอาจจะยังแบบว่าไม่รู้ว่าบางครั้งต้องทำงานล่วงเวลา
ใช่ ถูกต้องครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ อ่า โอ้โห ถูกต้อง
เอ่อเล่าให้ฟังนิดนึงครับเคยทำงานล่วงเวลาแบบดึกๆอย่างเงี้ยมันด้วยด้วยงานอะทำไมถึงจะต้องทำงานแบบดึกๆ
อืม อ่าแน่นอนครับการขนส่งโลจิสติกเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาตลอดเวลาเนาะพอมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องทำการแก้ไขโดยเร็วหรือทำการหา
เออ อืม ครับครับ
solution แบบฉับพลันเพื่อให้สินค้าไม่ติดหรือว่าให้งานที่มันอาจจะค้างอยู่กลางทางหรือปลายทางเนี่ยไม่มีปัญหาต่อไม่มีปัญหามากขึ้นดังนั้นการที่เราตื่นมาทำกลางคืนเนี่ยก็แสดงให้เห็นครับว่างานที่เราทำนั้นน่ะมันจะต้อง success สำคัญมากๆใช่ดังนั้นการวางแผนล่วงหน้าการหา
อืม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  อืม สำคัญอืม
solution รับรองสำรองไว้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สำคัญพอสมควรอย่างที่บอกครับ time management
อืม
เราทำงานเราเซตไปแล้วต้องมาทำอย่างนี้ ถ้าเกิดมีปัญหาเราแค่หาแผน B แผน C มา support แค่นั้นเอง
อืม
ดังนั้นมันอาจจะมีบ้างครับบางครั้งที่ต้องทำงานดึก แต่ก็ไม่ได้ดึกมากแล้วก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเออใช่ไม่ได้น่ากลัวครับดังนั้นน้องๆไม่ได้ไม่ต้องน่าไม่ต้องกลัวว่าการทำงานดึกหรือว่าทำงานล่วงเวลาเป็นอะไรที่เอ่อลำบากจริงๆไม่ลำบากครับถ้าเรามีทีมงานที่
ไม่ทุกวันไม่ได้ทุกวันเนาะไม่ทุกวันไม่ทุกวัน อืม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 
support ดี
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ
ล่วงเวลา
ล่วงเวลาเนาะ
ใช่
อยากให้พี่ฟอร์ดลองช่วยยกเคสเคสหนึ่งซิว่าที่พี่ฟอร์ดทำงานนะครับในการทำงานล่วงเวลาหรือทำงานเกี่ยวกับที่จะต้องไปดีลกับ
อืมอืมอืม อืม
เอเย่นที่ต่างประเทศเนี่ยมีเคสอะไรยังไงบ้างมีปัญหาอะไรยังไงไหมเนี่ยผมเคยทำงานปัญหาเยอะเลย
ต่างประเทศ อืม อืมอืม อืมอืม
เนาะพี่ฟอร์ดมีปัญหาอะไรไหมครับ
โหจริงๆผมเป็นคนทำงาน smooth ครับไม่มีปัญหาเลย
โอ้โห งานเลยนะเออโอ้ครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอกต้องบอกว่าในความเป็นจริงครับการขนส่งโลจิสติกเนี่ยมีปัญหาทุกวันแหละอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างหนึ่งเคสที่เพิ่งเกิดมาไม่นานแล้วกันตอนที่ทำงานอยู่เนาะก็ไปรับของมีงาน
ฮะ อืม ครับ
shipment air import จากสวิตเซอร์แลนด์เป็น ex work เนาะจากที่โรงงานมาที่ไทยเลยแต่ว่าเราก็มีการประสานงานกับที่สวิตเซอร์แลนด์ไว้แล้วแหละก่อนล่วงหน้าหลายๆสัปดาห์เลยว่าโอเคจะมีงานนะมีการขอราคา
อ๋อครับ อ๋อโอเค ครับ อืม
แล้วก็ว่างๆฝากไปติดต่อ
อืม
shipper ให้หน่อย
อืมอืมอืม
แต่ว่าวันที่เริ่มงานจริงๆเนี่ยก็ลูกค้าก็มีการ forecast เนาะว่าโอเคเอาของมาวันไหนยังไง
ครับครับ
กลายเป็นว่า agent ครับไปคุยกับที่ต้นทางที่โรงงานต้นทางที่ shipper รับของมาเลย
อืม
ลูกค้ารู้ก็ตกใจ คุณฟอร์ดทำอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> แต่รีบรีบไปรีบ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 
อ่าใช่ก็ผมก็ต้องบอกตรงมันมันคือการสื่อสารเนาะดังนั้นการสื่อสารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆการสื่อสารต้องครบถ้วนชัดเจนแล้วก็แม่นยำครับอย่างเคสเนี่ยผมบอกให้
อืม
agent แค่ไปคุยกับทาง shipper ไว้ก่อนแต่เขาอาจจะไปคุยแล้วก็ไม่ได้รอการ
อืม
approve จากทางเราว่าให้ไป pick up ของเมื่อไหร่เขาก็รับของมาเลย ก็เกิดการผิดพลาด
อืม
ลูกค้าก็มีการ complain นิดหน่อยครับแต่สุดท้ายก็เพื่อความ
ครับ
smooth ของ shipment เขาก็เอาของออกมาส่งนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่ง
อ๋อโอเค
point ครับที่ต้องบอกว่าการสื่อสารเป็นอะไรที่สำคัญมากๆอย่างพี่โอมนิดนึงมีเคสอะไรอยากรู้เหมือนกันมีเคสอะไรบ้างไหม
โอเคของของของพี่
อย่าบอกนะ smooth เหมือนกันไม่มีเคส
ไม่ไม่ smooth ครับปัญหาเยอะครับทำงานมีปัญหาเยอะครับเอ่อสมมุติที่ที่ที่มีปัญหาอยู่ก็เป็นงานไปรับสินค้าที่อเมริกานะครับเป็น
ครับ อ่าอ่า อ่า
medical part
อ่า
แล้ว consignee เนี่ยเป็น สถานพยาบาล
อ๋อ
เขารอเขารอสายยาง รอสายยางจากอเมริกาคือตัวเนี้ยเอ่อเรา
อืม
ship มาจากเป็น ex work ครับ ship มาจาก แอล เอ นะครับแล้วทีเนี้ยใช้สายการบินหนึ่ง
อืม
ไม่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 ขออนุญาตไม่ไม่ขอบอกแล้วกันนะฮะสายการบินเนี้ยมันต้องไปเวียที่ประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งซึ่งมีปัญหาภัยพิบัติ
อ้าว
นั่นแหละครับปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละบินออกจากอเมริกาไม่ติดแต่พอต้องมาเป็น
อืม
flight เวียที่จะต้องมา connect ที่มาเมืองไทยเนี่ยตรงนี้มีปัญหาเพราะว่า
ที่กลางทางอืมอืมอืม
cargo backlog
อ่าแล้ว
เรียบร้อยครับเจอไปห้าวัน
โอ้โห
รอสินค้าอยู่นั่นแล้ว คุณหมอโทรมาคุยถามทุกวันเลยคุณโอมคนไข้รออยู่นะ
โอเคนี่ซีเรียสมากครับเพราะว่าเกี่ยวกับชีวิตคนนะ
ซีเรียสครับ นี่คือความผิดพลาดอย่างหนึ่งของการที่เราไม่ได้สื่อสารกับทางโอเซเยนว่าเฮ้ยที่ประเทศตรงกลางนั้นนะที่เราไปเวีย
อ่า
มีปัญหาในเรื่องของ
อืม
ภัยพิบัติอยู่แล้วมี cargo backlog
อืม อืม
จะสังเกตว่าพี่ฟอร์ดกับผมเนี่ยจะมีจะจะเจอปัญหาในเรื่องของเอ้ยเราสื่อสารกันไม่เคลียร์
ใช่ครับ
กันค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้กันตลอดเวลามันก็ย้อนไปที่
ถูกต้อง
attitude
อืม
เนาะว่าเฮ้ยถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามองปัญหาเป็นอุปสรรคหรือปัญหาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ
อืมอืม
คุณจะไม่สนุกกับงานนี้แน่นอน
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราจะมาเรียนรู้มาแก้ไขนั่นนั่นคือสิ่งที่เอ่อมันก็จะเป็นทักษะในเรื่องของ
อืมอืม
growth mindset ในการที่จะคอยแก้
อ่าอ่าอ่า growth mindset ใช่ครับ
ปัญหาได้ นะครับเมื่อกี้มี keyword ตัวหนึ่ง
อืม
พี่ฟอร์ด การสื่อสาร
อืม
การสื่อสารมันสำคัญยังไงไหมกับธุรกิจของพวกเรา
จริงๆสำคัญมากๆครับเห็นด้วยกับพี่โอมเลยที่บอกว่าการที่เห็นเคสต่างๆที่เราคุยยกตัวอย่างกันไปเนาะเคสพวกนี้เกิดจากการสื่อสารแทบจะแบบ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
เลยดังนั้นการสื่อสารเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าทุกคนต้องมีการ concentrate กับตรงนี้มากๆไม่ว่าจะการสื่อสารภายในภายนอกองค์กรหรือการสื่อสารทุกแบบทุกทุกการขนส่งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราสื่อสารไม่ดีก็จะมีเคสแต่ถ้าเราสื่อสารดีก็ยังมีเคสนะในบางกรณีแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วเราสื่อสารได้ออกมาดีครบถ้วนแล้วเนี่ยยังไงเคสก็น้อยกว่าการที่สื่อสารไม่ดีครับอืม
อืมอืม อืม ขอลงรายละเอียดนิดหนึ่งการสื่อสารในองค์กร
อืมอืม อืม อืม
คุณฟอร์ดคิดว่าตอนนี้ถ้าปัญหาของธุรกิจของโลจิสติกส์การสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยมันมันติดกันเรื่องเรื่องอะไร
ครับ อ่าอันนี้จากประสบการณ์การทำงานมาหลายๆที่นะทั้งบริษัท
อืม
global ทั้งบริษัท
อืม
local รวมถึงทั้งบริษัท small size medium size ที่เคยจากมีประสบการณ์มาเนี่ยแต่ละที่จะมีปัญหาการสื่อสารไม่เหมือนกันเลย
อืม ครับครับ ใช่ใช่
global เนี่ยแน่นอนพอเป็นบริษัทใหญ่เป็น big player ในตลาดเนี่ยเขาต้องมีการสื่อสารที่ต้อง รอการ approve หลายๆขั้นหลายๆตอน
อืมอืม
มันจะค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ช้าหรอกครับในความเป็นจริงนะก็จะเป็นการสื่อสารปกติตามเนเขาเรียกอะไรตามวัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆแต่บางองค์กรที่เป็นองค์กรเล็กแน่นอนการ approve แต่ละขั้นแต่ละตอนการ escalation ก็จะไวกว่าองค์กรใหญ่
ไวเนาะ อืมอืม อืม
นะครับดังนั้นการสื่อสารเนี่ย มันสำคัญแหละทุกองค์กรเข้าใจได้แต่ว่าการสื่อสารจริงๆจะช้าจะเร็วครับขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมขององค์กรเลยขึ้นอยู่กับโครงสร้างขององค์กรนั้นๆเลยป
อืม อืมอืมั
ญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดจากโครงสร้างนั้นๆแหละที่เขาเซตกันขึ้นมานะครับ
อืม อืมอืม มันมีปัญหาหนึ่งที่เราเคยเจอฟอร์ดเคยเจอไหมครับตอนที่ผมทำงาน
อืม
น้องๆนี่แหละ
อืม
ส่งอีเมล ส่งอีเมลอย่างเดียวแต่ไม่คุยกันเคยเจอไหม
อ่า เคยเจอเคยเจอ
เออแบบเนี้ยปัญหาอย่างนี้เราจะแก้กันยังไงดี
จริงๆต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ basic มากๆครับ
แต่ basic แต่เจอเจอกันผมว่าทุกองค์กรนะเอาง่ายทุกแผนกด้วยมั้ง
<laughs> ทุกองค์กรอ่ะแน่มั่นใจว่าทุกองค์กรแล้วก็ อ่า
อืม
ก็จริงๆอย่างที่บอกครับต้นคลิปเลย mindset คือสิ่งสำคัญ positive thinking คือสิ่งสำคัญไม่ว่าคนนั้นเขาจะไม่อยากคุยอยากจะส่งแค่อีเมลเราก็แค่คิดบวกโอเคเขาอาจจะเป็นคน introvert ก็ได้อ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่เขายุ่งอยู่ก็ได้
อืมอืมอืม
เราแค่ open mind ครับว่าโอเคถ้าเกิดอีเมลที่เขาส่งมาเนี่ยมันเคลียร์หรือยังถ้าไม่เคลียร์ก็แค่เดินไปคุยหรือโทรไปคุยยกโทรศัพท์แค่นั้นเองผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ครับทุกคนเป็นเพื่อนกันทุกคนสามารถคุยกันได้ไม่ไม่มีความจำเป็นว่าโอเค
อืม ทีมใครทีมมัน
ไม่ฉันไม่อยากคุยกับคุณนะทีมใครทีมมันนะแค่ยกหูคุยกันจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมจากประสบการณ์นะ
ใช่ เอ่อ
เวลาคุยอีเมลกับเวลาที่เราโทรไปคุยหรือเดินไปคุยอะคนละ
อืมอืมอืม
feeling กันเลย
ถูกต้องสุดๆใช่
อ่าคนละ feeling กันเลยบางครั้งคุยอีเมลโหเราอ่านแล้วโหดู strong ดู
อ่าดูดู aggressive อ่าเออ
aggressive จังเลยอ่ะโอ้แต่พอเดินไปคุยอ๋อไม่มีอะไรพี่ก็แค่พิมพ์ปกติอย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ยครับจริงๆอยากให้ทุกคน
ใช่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 
open mind แล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นจะช่วยให้องค์กรเราดีขึ้นแล้วก็ช่วยการทำงานเนี่ยมัน smooth มากขึ้นง่ายมากขึ้นด้วยซ้ำไป
มันมันมันจะทำให้บรรยากาศในการทำงานมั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 นดูแบบดู
ใช่
nice มันดูแบบว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมแต่อย่างน้อยนอกจากบรรยากาศให้มัน
ถูกต้อง ใช่ครับ
soft ลงแล้วอย่างน้อย
อืม
ข้อมูลที่คุยกัน
อืม
อีเมลกับคำพูดอย่างกับการคุยกันอย่างที่ฟอร์ดบอกการคุยกันมันจะช่วยขยายความการสื่อสารความเข้าใจว่าเขากำลังสื่ออะไรเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสงสัยตรงไหนเราสามารถถามได้เลย
อืม ถูกต้อง ถูก ใช่ครับ
ตรงนี้แหละมันจะเป็น key ที่จะทำให้การสื่อสารระหว่าง องค์ระหว่างทีมภายในองค์กรอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ใช่
เออครับ
เนี่ยแหละครับเห็นไหมน้องๆที่จะเข้ามาทำงานในวงการโลจิสติกส์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไม่ต้องกลัวว่าเออปัญหาจะเยอะไหม
อืม
โอที
อืม
จะมีหรือเปล่าขอให้ว่าเรา positive thinking ครับคิดบวกแล้วก็ปรับการทำงานให้เข้ากับสไตล์ของเราไม่ว่าเราจะเป็น extrovert introvert จริงๆทุกคนครับสามารถที่จะมาทำงานในวงการตรงนี้ได้ถ้าทุกคนชอบที่จะ challenge ชอบที่จะเจอกับปัญหาและแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้ถึง global economic เลยว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเป็นยังไง
อืม อืม
เราจะรู้ก่อนใครเลยยิ่งใครเป็นสายลงทุนการเงินเงี้ยเผลอๆรู้ข้อมูลการนำเข้าส่งออกเนี่ยเป็นผลบวกกับการลงทุนของเราด้วยนะอ่าเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นอีกหนึ่งทริคครับ
เมื่อกี้มีมีมีคำสะกิดใจอยู่นิดนึงว่าเฮ้ยคนทำงานวงการเนี้ยเราจะรู้สภาพเศรษฐกิจอะไรสถานการณ์เศรษฐกิจกันได้อย่างไรเออฟอร์ดอธิบายให้พวกเราฟังหน่อย
อืม อืมอืมอืม ต้องบอกแบบนี้ครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเนี่ย
อืมอืม
อยู่ในมือคนขนส่งโลจิสติกอ่ะ
ยังไงอ่ะ
รู้ป่ะไม่รู้ใช่ไหม
เออเออเออ
เพราะว่าการขนส่งโลจิสติกครับเราไม่ได้ทำงานแค่ในเมืองไทย
อืม
อย่างที่บอกเราทำงานกับเมืองนอก
อืม
บาง forwarder หรือบางบริษัทโลจิสติกเนี่ยต้อง
อืม
co แทบจะทุก region ทุกภูมิภาคเลยอเมริกายุโรป intra Asia จีนญี่ปุ่น
ครับ อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ได้หมดเลยดังนั้น
อืม
เราจะรู้ถึงเทรนด์ของเศรษฐกิจครับรู้จากตรงไหน
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยค่า ocean freight ค่า
อ๋อั
freight ก็คือต วการหลักเลยครับที่จะวัดว่าเศรษฐกิจหรือว่าโซนไหนจะขึ้นจะลง
อืม
ตัวเลขตรงนี้ครับจะเป็นทรายเล็กๆที่จะบอกว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอย่างปัจจุบันอันนี้ยกตัวอย่าง
อ่าเป็นไงตอนนี้ตอนนี้
คร่าวๆเนาะ ตอนนี้ค่า freight ค่อนข้างที่จะลดลงครับจะเห็นได้ว่าอย่างบ้านเราเองเนี่ยก็ forecast ไว้บ้างแล้วเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะมีความถดถอยในระดับหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้มากขนาดนั้นครับดังนั้นคนในวงการโลจิสติกส์เนี่ยจะรู้ตัวเลขอะไรพวกนี้ก่อนเลยอย่างเช่นช่วงโควิดอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งเคสช่วงโควิดเนี่ยเรารู้ก่อนเพราะว่าที่เมืองจีนที่อู่ฮั่นเนี่ยมีการล็อกดาวน์เมืองแล้วตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยแต่ว่าการขนส่งโลจิสติกส์อ่ะมันต้องถูกขนส่งตลอดถูกไหมแต่ตอนนั้นน่ะพอล็อกดาวน์เนี่ยการขนส่งหยุดชะงัก
อืม อืม อ่าฮะ อ๋อครับ อืม
พอการขนส่งหยุดชะงักเนี่ยเราก็รีบมาเตือน agent เรา agent สิงคโปร์รู้ก่อน agent ก็จะมาเตือนเราที่เมืองไทยว่าเออตอนนี้จีนเขามีการล็อกดาวน์นะ
อืม อืม
การขนส่งต่างๆเนี่ยต้องหา solution ด่วนนะอาจจะย้ายของไปเมืองอื่น
อ่าฮะ
เนี่ยรู้ล่วงหน้าเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลยครับพอหลังจากนั้นล็อกดาวน์ทุกคนมารู้ทีหลังเกิดโควิดเห็นไหม
อ๋อดีเลย
logistic people รู้ก่อนละ
อ่าโอเค
อ่า อีกหนึ่งเคสครับที่น่าสนใจของพี่โอมีเคสอะไรแบบนี้ไหมที่แบบรู้ก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา
ครับผม ไม่มีครับจบครับ <laughs> ถึงไม่ทันครับ
อ่าแล้วสำหรับ part ถัดไปครับพี่โอมอยากรู้เกี่ยวกับ career path นิดนึง
อ๋อครับ ครับผม
สำหรับน้องๆหรือว่าผู้คนที่สนใจในการทำงานในการขนส่งโลจิสติกเนี่ยเขามี career path ยังไงบ้างถ้าสมมติบางคนอยากจะมาทำบริษัท
อืม
forwarder บางคนอยากจะมาทำบริษัทชิปปิ้งหรือบางคนอยากจะไปทำบริษัท
อืม ครับ
air cargo หรือว่าเอ่อแล้วแต่
อืม
ทุกทุกที่นะมี career path เป็นยังไงบ้างครับอยากรู้ตรงนี้
โอเคอ่าต้องขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำงานทางด้านธุรกิจโลจิสติกเอาขอโฟกัสไปที่
อืมอืม
Freight Forwarder ก่อนละกันนะครับ
อืมอืมอืมครับ
ก็คือ Freight Forwarder คือเป็นผู้ผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทาง Sea Freight Air Freight หรือ Transport หรือทำงานเกี่ยวกับพวกเรื่องของเดินพิการศุลกากร Shipping อะไรพวกนี้เนาะ
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นส่วนใหญ่ก็จะมาทำงานในส่วนของ document ทำเอกสารหรือทำ
อืมอืม
customer service ก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้คนที่ทำงานทางด้านนี้ อ่า career path เป็นยังไง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะโตไปเป็นพวก supervisor เป็น assistant manager นะครับหรืออาจจะเป็น
อืม
customer service manager เป็นผู้จัดการไป หรือถ้าเกิดทำงานแล้วควบเขาเรียกว่าทำงานได้ทั้งขาเข้าขาออก
อืม
มันก็จะมีตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกว่า operation manager อันนี้ก็
อืม
จะเติบโตในสายงานนี้ได้
อืม
หรือถ้าเกิดจะไปฝั่งพวก commercial พวกเซลล์อันนี้เซลล์แน่นอนครับถ้าทำรายได้ดี
อืม อืม
ทำทำรายเขาเรียกว่าทำทำยอดได้ดี
อืม
ทำได้ดีแน่นอนครับค่าคอมก็ไม่มี limit เนาะใช่ไหมอย่างพี่ฟอร์ดนี่ก็เป็นเซลล์มาก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่
รายได้นี้ไม่ต้องพูดถึง
เสริมขออนุญาตเสริมให้นิดนึง
ได้
การทำงาน forwarder หรือว่าทำงานโลจิสติกในฝั่งของเซลล์ครับเป็นตำแหน่งที่ไม่มีเพดานรายได้
อืม อืม
อ่าหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักว่าเออทำงานนั้นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เท่าเงินเดือนเท่านั้นเงินเท่านี้ของตำแหน่งเซลล์หรือว่า marketing ของโลจิสติกหรือว่า freight forwarding ครับไม่มีเพดานรายได้ครับเราอยากได้เงินเดือนมากเท่าไหร่เราสามารถทำได้มากเท่านั้นเลยครับเห็นไหมน่าสนใจไหม
อืม อืม อืม
อ่า
พวกนี้นะครับคนที่ทำเซลล์โอเคก็จะเป็นเซลล์อ่า representative ไปก่อน sales executive เป็น
อืม
supervisor เหมือนกันครับก็จะไป assist หรือเป็นเป็น sales manager
ใช่
แน่นอน sales manager ก็คือดูทีมเซลล์ทั้งหมดนะครับหรือถ้าเกิดได้ภาษาอังกฤษ
อืม อืมอันนี้สำคัญมาก
ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยได้ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นตัวที่คอย support คน
อืม
คนที่อยู่ในวงการโลจิสติกส์เลยนะครับ
อืม
เขาสามารถไปเป็นถ้าถ้าเป็นระดับ manager แล้วสามารถขยับไปเป็น branch manager regional manager
อืม
อย่างบริษัทที่เป็น global ก็จะมี regional manager ดูในส่วนของภูมิภาคนั้นเลย
อืม
หรือเป็น branch manager หรือ country manager อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรายได้พวกนี้ก็ก็ก็สูงพอสมควรละเอาความรับผิดชอบค่อนข้างสูง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ครับเรื่องของภาษาอังกฤษนะฟอร์ดเนาะเพราะว่าในวงการเราเราใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารด้วย
ใช่ครับต้อง ใช่ครับต้องบอกปัจจุบันแบบนี้ด้วยครับไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษนะน้องคนไหนหรือว่าท่านใดที่สนใจจะทำงานในวงการโลจิสติกส์ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น
อืม อืม อ๋อใช่ใช่
ภาษาเยอรมันเงี้ยถ้าได้ก็จะได้เปรียบแบบมหาศาลเลยเพราะว่าการขนส่งโลจิสติกส์ครับมันคือการทำธุรกิจแบบ
อืม
international worldwide
ครับ
ดังนั้นถ้าเราได้ภาษามากเท่าไหร่ความได้เปรียบของเราก็จะยิ่งมากเท่านั้นเหมือนเราคุยภาษาไทยเราคุยกันรู้เรื่องการสื่อสารก็จะดีมากๆยิ่งถ้าเราได้ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเยอรมันหรือภาษาใดๆก็ได้ครับการสื่อสารจะช่วยให้การทำงานของเรา
อืม อืมอืม ใช่ ครับ
smooth มากขึ้นแล้วก็มี
ง่ายคือ
impact มากๆได้เปรียบมากๆด้วย
มันมันเปิดโลกเนาะฟอร์เนาะมันเปิดโลกสำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษหรือได้ภาษาที่สามเราสังเกตได้ว่าน้องๆพวกผมเนี่ยได้ภาษาจีนเนี่ยก็ได้ประจำอยู่ที่เซี่ยงไฮ้บ้างประเทศจีนได้อยู่สิงคโปร์ได้อยู่มาเลเซีย
ใช่ อืม อืม อ่า ครับ
หรือถ้าเกิดมีการประชุมพวกพวกเนี้ยพอเป็น lead lead หัวหน้าทีมแล้วเนี่ยจะถูกส่งไป conference
ถูกต้อง
เนาะไปไปต่างประเทศไปประชุมในวงการของ
ใช่
forwarder ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยไปหาลูกค้าต่างประเทศซึ่งดูแล้วแบบมันมันดูแล้วแบบมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีประสบการณ์ใหม่ๆเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานไม่ใช่แค่ทำงานอยู่ในห้องออฟฟิศแค่นั้น
ใช่ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการขนส่งหรือว่าการทำงานในวงการโลจิสติกส์ครับในการทำงานโลจิสติกส์เนี่ยจะเรียกว่ามันจะมี networking
อืม
networking เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าการที่บริษัทหนึ่งเนี่ยจะส่งของไปในแต่ประเทศได้เนี่ยแต่ละประเทศได้เนี่ยต้องมีการใช้
ครับ
agent ต่างๆดังนั้นคุณจะมี
เอเจน
agent ได้คุณก็ต้องมี networking alliance เหมือนสายการบินครับสายการบินก็มี
ครับ
alliance ถูกไหมสายเรือเองเนี่ยก็มี alliance
อ่าใช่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 
forwarder เองครับก็ต้องมี alliance เหมือนกันดังนั้นการที่จะได้ภาษา การที่การ communication เรา excellent เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
smooth ทุกอย่างมาได้เปรียบมากๆครับ
อืม
อ่าถามอีกนิดนึงครับพี่โอมถ้าเกิดได้ภาษาอังกฤษมี mindset ที่ดีแล้วเนี่ยอยากจะต่อยอดอยากจะเข้ามาทำงานในวงการโลจิสติกเนี่ยแล้วอยากจะเสริมเขี้ยวเล็บให้เรา
อ่ะครับ อ๋อฮะ อืม
strong มากกว่านี้
อืม อืม
มีอะไรแนะนำมีที่ไหนแนะนำไหม
โอเค เมื่อกี้เราพูดถึง soft skill กันมาเยอะพอสมควร
ใช่ใช่
ทั้งเรื่องของ mindset เรื่องของ
อืมอืม
communicate เรื่องของภาษา
ใช่ อืม
ทีเนี้ยมันจะเหลือเรื่องของ hard skill ในเรื่องของความรู้ทางด้านโลจิสติกนะครับ
ใช่
แน่นอนครับเอ่ออย่างที่เรารู้กันผมนี่ตามที่เลยเนาะ ITBS นะครับ อยู่ในสมาคมทิฟ้านะครับสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
อืม
เป็นสถาบันนะอบรมในเรื่องของการให้ความรู้นะครับการเตรียมตัวในการที่จะเข้าไปสู่ในธุรกิจ
อืม อืม
โลจิสติกทั้งหมด
อืม
ทั้ง freight forwarder หรือสายเรือหรือ air cargo ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีความรู้ทางด้านโลจิสติกเลย สามารถมา มามาดูในเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ
อืม
หรือมาติดต่อกับน้องๆแอดมินในเพจได้
ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าที่ ITBS เนี่ยสามารถที่จะปั้นให้เราเป็นจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย เป็น
ใช่
professional ของโลจิสติกได้เลย
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยครับเขามีหลักสูตรที่จะสอนไม่ว่าจะทุกหมวดหมู่ Air Freight Sea Freight Custom Clearance Cross Border Inland Transport มีหมดทุกขั้นตอนกระบวนการของการขนส่งโลจิสติกเลย
อื ม
ที่นี่พร้อมที่จะ support ให้กับทุกท่านนะครับ เป็น Logistic Professional ที่จะเติบโตได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ คงไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวที่ที่ ITBS ได้ให้ได้นะครับ
ใช่
เราจะให้ทั้งเรื่องของ
อืม
soft skill แล้วก็ case study รวมถึงการทำเวิร์กช็อปต่างๆนะครับก็คือแน่นอนครับ
อืม อืม
จบที่นี่ทีเดียวพร้อมทำงาน
เห็นว่ามี on-site ด้วยใช่ไหมครับพี่ ไปไปดูท่าเรือไปดู
onsite ครับไปดูท่าเรือท่าท่าเรือกรุงเทพท่าเรือแหลมฉบังสนามบินต่างๆ
สายการบิน อ่า
ตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าอาจจะพาไปดู border
อ่า border
แต่คงไม่ใช่กัมพูชานะครับตอนนี้
<laughs> อ่าก็อาจจะดู location ที่ค่อนข้างปลอดภัยให้กับน้องๆ
ครับ
หรือว่าทุกท่านที่สนใจนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านไปด้วยว่าใครที่อยากจะมาทำงานการขนส่งโลจิสติกที่นี่ครับ
ครับ
พร้อมที่จะปั้นแล้วก็ support ให้ทุกคนเป็น professional อย่างแน่นอนนะครับ
ครับโหวันนี้ครับฟอร์ดวันนี้คุยกันแบบว่าจริง
นะ
ๆแล้ว
กำลังสนุกเลยนะกำลังมันเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เนาะเราแบบว่าสนุกมากเลย แล้วก็เอ่อเดี๋ยวยังไงนะโอกาสหน้านะครับฟอร์ดที่ที่อยากจะขอเวลาเนาะมามาคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ ได้เลยได้เลยยินดีครับเพราะว่า การแชร์ knowledge หรือว่าการแชร์เรื่องโลจิสติกมันมีอะไรเยอะมากกว่านี้มากๆเลยครับอยากจะให้ทุกคนมารอติดตามรับฟังกันนะ
อืม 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 ครับ ครับ ได้อ่ะงั้นฟอร์ดฝากผลงานหน่อยครับว่าตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรกันยังไงอยู่บ้าง
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะ มีช่อง Logistic Man ครับ อยู่ในทุกโซเชียลแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยมีคอนเทนต์ดีๆ รอทุกคนอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมโอเค สุดท้ายนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟัง ITBS Podcast นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะครับ ความบันเทิงแล้วก็ประสบการณ์ดีๆ จากคนโลจิสติกนะครับ ที่จะมาคุยในรายการของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแบบนี้เกี่ยวกับวงการทางด้านโลจิสติกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนะครับน้องๆ หรือทุกคนนะครับอยากจะรู้อยากจะทราบเรื่องอะไร หรืออยากจะรู้คอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับทางด้านวงการโลจิสติกสามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ยังไงเราพบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ